สวัสดีครับวันนี้ผมเจมส์ในรายการ Family ที วี นะครับวันนี้เราเล่นน้องอีกแล้วชื่อ
พี่ครับ
อ่าเดี๋ยวตัดไปตอนเริ่มเกม
มันให้ไปตีครับ
ต่อกันเลยนะครับ ครับนี่นะครับ มีแต่ชุดเกราะนะครับ
โอ้โหได้แล้วครับผม
ได้อย่างดาบอะ
เออ
ได้ดาบแล้วน้องผมได้ดาบแล้ว
ได้ไม้อัดเอาไม้อัดมาสิบสามอัน
มีดาบกี่อันครับ
อันเดียวครับ
เฮ้ยขอขอขวานนะครับ
มาเอาสิครับเดี๋ยวผม
อยู่ตรงไหนครับ
เดี๋ยวผมลองไปหาของอื่น
ไปตรงกลางหน่อยครับพี่
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวขอไปหาของนะครับ
เฮีย
เดี๋ยวใส่ชุดก่อนนะ
คุณมีคำหยาบก็ขออภัย เช่นเคยนะครับ ตายอยู่ตายแน่
เดี๋ยวกูไปช่วยดาบทอง
ตรงกลาง
นักไม่เจอละ
ตีไอ้ใหญ่นะครับ
เฮ้ย
นั่นนะไอ้ใหญ่เนี่ยครับ
มันมันมัน
ตีมแล้วครับ ฟิลลี่เนี่ยหลังมึงเนี่ยสัตว์
หลังใช่ไหม มันอยู่ไหนนะ
เนี่ยตีมันก็มันอยู่ตรง ต้นไม้
นี่วิวนี่ตรงนี้ สมมตินี่
นะครับ ฟิลลี่คงอยู่ไหน เจอคนละมาของมา มา
มีท้อง เฮ้ยของหายไปไหนวะ
ตีนี่แหละครับ
มาไงมาไงมาไงเว้ยได้ดาบเว้ยได้ดาบเว้ย
เรียบร้อยไปหนึ่งคน นี่ฟิลฟิลตีไอ้ไอ้เคียเนี่ยสไปเดอร์
spider สไปเดอร์แล้วโหดเหรอมึงอะฮะสไปเดอร์แล้วโหดเหรอ
แหลกจังเลยนะครับ
มานี่เลยมึงอะฮะมานี่อู้ได้ของ
พี่ พี่ฟิวเราสายโหด
เอาเอาดาบไป
มา
ดาบทองอ่ะ เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
ได้หมดถ้าสดชื่นครับ
เอาดาบนี่กูได้ดาบนี่เว้ย
ดาบหินในสัตว์ดาบทองพอง คนไหนตอนนี้
ดาบเท้า
ไปหาของกันตามผมนะฟิว เออ
ไหนวะ
นี่หลังหลัง
เพิ่งขอ
เฮ้ยคนไหม เฮ้ยโอ้โหโปเจอโปนะครับ
ตีเลย
เราเจอโปนะครับ
มันตีนให้คนนี้ตายแล้วฮะ
มาช่วยกันหน่อยทีครับ ขอตัดตอนเจออีกเกมหนึ่งนะครับ นี่นะครับเอาเว็บออกมา ครับอีกสามสิบวินะครับจะเริ่มนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ
ผมจะมา ของเพียบเลยครับ
นะครับ สามสิบวิจะเริ่มนะครับรอก่อนนะครับ ท่านผู้ชมนะครับพี่ตีบาร์เบอร์นะครับ
ตีบาร์เบอร์
ตีบานถ้าพี่ตีบันเบิกมานะครับ ดูให้จบด้วยนะครับพี่ตี
ถ้าคุณชอบใจกดไลค์
ครับเพื่อนผมเอง ฝากไปกดช่อง มิสเตอร์ อี เอ ที ที วี กับ N อะไรวะ เอ็น ที ที วี นะครับ เป็นน้องน้องใหม่เลยนะครับเปิดตัวนะครับ เพิ่งเปิดตัวใน
โอ้เพชรครับผม
ได้ยุชเกาะเพชรครับ
กูได้เพชรมาเดียวนะ
ดาบไม่มีแล้วครับ
ผมมีดาบ โอ้โห มีขวานด้วยกู
มีดาบกี่อันครับ
มีอันเดียวครับ
มีขวานไหมครับ
มีครับ
ขอนะครับ เดี๋ยวให้ชุดเกราะครับ
มีแล้วครับ
ตายครับ มึงตายครับ
เฮ้ยมึงเอาเหรอมึงบอกกูเหรอ มึงบอกกูเหรอ
ชุดเกราะครับ
มึงบอกกูเหรอ
แพ้ชนะ
ไปแล้วครับผม
พี่ฟิวเราไปแล้ว
ลาออกกันนะ อืม อืม
นะครับ อย่างนี้พี่ฟิวรี่คงเราไปแล้วนะครับ
เล่นเอส จีหนึ่งโลเนี่ย
เชียร์ฟิว
เกมเลยดิ
ยังว่าตาย มึงไม่ตายก่อนไปบวกกันมาทำอย่างละ
มันมาบวกกูไอ้สัส
มึงก็หนีดิ
มีคนที่เล่นแล้วก็ตายไหมเนี่ย
เดี๋ยวตายแล้วมือปลายมือเปล่าสู้ขวานเนี่ย
ตาย ตายกว่า
นี่นี่นี่
เด็กเด็กเกิดไหม
นะครับ ตัดคลิป เริ่มเกมต่อไป อีกเกมหนึ่งผมก็จะจบคลิปแล้วครับ
ถ้าเกิดแล้วมาดู
มาต่อเลยตะกี้ แม่ ไอ้ไอฟิวกำลังไปบวกนะครับ ผมก็ สายฟาร์ม นี่นะครับ โอ้อะไรเป็นอะไรเนี่ยดูไม่รู้เรื่องครับ พี่ฟิวครับเอา นี่นะครับ ตายยังพี่ฟิว
กำลังบวกอยู่
บอกกันไหนครับ ตรงกลางเหรอ
ตายครับ
ไอ้สัตว์ครับมุงนี้นะ บวกใหญ่บวกก็เขาไอ้เหี้ยนี่
เดี๋ยวผมเข้าไปหาครับ มันเข้าได้เองเนี่ย ไอ้จริงวะ มันเข้าไอ้จริงวะ
จาก
แปด
ทางบริยูเซิร์ฟเดียวกัน เพราะอันนี้มันเริ่มไปแล้ว นะครับ ภาษาเหนือก็มีขออภัยหน่อย
ไม่เห็นกูเจอเหรอ
ไหน เจอกูเหรอ
กูเห็นมึงแล้ววิ่งหนี
อ๋อ นี่กำลังเล่นกันอยู่
ตรงอยู่
เออ นะครับ พี่ฟิวเรากำลังดูเล่นอยู่ กูกำลังจะบวกกับใครไม่รู้ครับ
ใครถือขวานวะ
เห็นก็
ใครถือขวานครับ
เห็น เห็นผมไหมพี่
ขวานไม้ด้วยเฮ้ยระวังครับ
ไหนวะ
หลังครับ
ไอ้เหี้ยนี่ pickaxe เหรอมึง ไอ้หน้าไก่ ไอ้เหี้ยอืม เหี้ยนี่ โปรเปล่า วิ่งเร็วมากเลยครับ วิ่งเข้าบวกแล้วครับ จังหวะนี้ป๊าบ ไม่โดนเดินหนึ่งที ก็ถือว่าเป็นบุญ แค่ตีโดนเขา อือหือโดนไปแล้วอีกหนึ่ง ทีครับ อือหือเขาตีผมมา
มึงเห็นกูเหรอกูยืนอยู่บนแผ่น
ไม่เห็น มึงมึงมึงเป็นวิญญาณ อือหือ
ใครตายปะ
ตายแล้วครับ
โอ้โหพวกเก็บของ
พี่ฟิวครับออกมาเลยครับ ออกได้ไหมครับ อย่าเพิ่งออกเกมดิครับ
อ๋อ